สวัสดีค่ะ น้องๆทุกๆคน เปิดทีวีในเวลาว่างๆ สบายๆ แบบนี้ ก็จะได้ดูช่วงเวลาของพวกเราค่ะ ช่วงเวลาของไทย PBS คิดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ทราบกันไหมเอ่ยว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ 10 เดือน 10 หรือจะเรียกอีกแบบหนึ่งก็วันที่ 10 เดือนตุลาคมค่ะ น้องๆ ทราบกันไหมคะ ว่าในปี 2555 เนี่ยผ่านมาแล้วกี่วัน ถ้านับวันนี้ด้วย ติ๊กตอก ติ๊กตอก 284 วันค่ะ อย่าลืมเดือนกุมภาของปีนี้นะคะ ปีนี้เดือนกุมภามี 29 วัน แล้วถ้าคิดอีกสักนิด แล้วเราเหลือเวลาอีกกี่วันในปี 2555 คะ น้องๆ ลองเอาจำนวนวันของปีนี้ตั้ง แล้วลบด้วย 284 ได้คำตอบกันหรือยังคะ ใช่แล้วค่ะ เหลือเพียง 82 วันในปีนี้ ขอให้น้องๆทำให้ทุกวันในปีนี้มีค่านะคะ ตอนนี้ได้เวลาไปดูการ์ตูนเรื่องคิปเปอร์แล้วค่ะ ไปดูการ์ตูนสนุกๆกันก่อน แล้วกลับมาคิดคิดเขียนเขียนกันค่ะ
น้องๆทางบ้านครับ ได้เวลาทายภาพปริศนาที่คิดอาสาของเราในวันนี้คิดคิดเขียนเขียนออกมาแล้วครับ ดูซิดูซิว่าภาพนี้พูดว่าอะไร ภาพนี้มี5พยางค์นะครับ
นี่คือภาพปริศนาภาพที่หนึ่งเพื่อนๆพอจะทายกันออกไหมคะ ถ้าทายไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ ไปดูภาพปริศนาจากคิดอาสาเอิญกันค่ะ
นี่คือภาพปริศนาจากคิดอาสาเอิญ เพื่อนๆพอจะคิดกันออกไหมคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆทางบ้าน ทายกันได้ไหมครับ ว่าคำตอบของภาพนี้คือ
นี่คือขนม นี่คือการไหว้ นี่คือพระ และนี่คือวันจันทร์ รวมกันเป็นขนมไหว้พระจันทร์ค่ะ
นี่คือถึงขนมที่กำลังไหว้ และนี่คือพระจันทร์ รวมกันเป็นขนมไหว้พระจันทร์ค่ะ
น้องๆเคยรับประทานขนมไหว้พระจันทร์กันไหมคะ ขนมไหว้พระจันทร์เนี่ยก็จะมีไส้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นไส้ทุเรียนไส้ทุเรียนไข่ไส้ลูกบัวไข่ไส้เกาลัดและไส้อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ พี่ฟอนเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนยังไม่เคยทานน้องๆยังเด็กคงมีอาหารหลายๆอย่างบนโลกนี้ที่น้องๆยังไม่เคยทานอยากให้น้องๆลองชิมดูก่อนถ้าไม่อร่อยน้องๆก็ค่อยปฏิเสธแต่อย่างน้อยๆน้องๆก็จะได้รู้รสชาติของอาหารนั้นๆค่ะ
ได้เวลาไปชมการ์ตูนเรื่อง Go t o l a l a Go กันแล้วนะคะ แล้วกลับมาดูคิดอาสาต่อค่ะ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆช่วงเวลาของไทย PBS คิดวันนี้น้องๆทายภาพปริศนาที่บอกว่าเป็นขนมไหว้พระจันทร์กันได้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ แล้วคนเก่งของพี่ฟอนเนี่ยจะอยากมาเป็นคิดอาสาที่อาสาตัวเองมาทำช่วงเวลาของไทย PBS คิดไม่เอ่ย ถ้าอยากน้องๆก็ลงมือวาดสิ่งใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนที่เกิดจากการรวมกันระหว่างกบกับรองเท้าแล้วส่งมาเป็นใบสมัครเพื่อมาเป็นคิดอาสาด้วยกันนะคะ พี่ฟอนและคิดอาสาทุกๆคนรอต้อนรับรอร่วมกิจกรรมรอร่วมกันคิดคิดคิดกับน้องๆทางบ้านอยู่นะคะ วันนี้หมดเวลาเวลาหมดแล้วค่ะพบกับพี่ฟอนได้ใหม่วันพรุ่งนี้ที่เก่าเวลาเดิมนะคะสวัสดีค่ะ